เอาละครับสำหรับกรณีของทีมล่าความจริงวันนี้เรื่องราวน่าสนใจเพราะก่อนหน้านี้ประชาชนไทยก็กังวลกันมีกลุ่มพ่อค้าครับเอาหมอนยางพาราจากประเทศจีนมาสวมแบรนด์ในประเทศไทยหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะแหล่งขายหมอนยางพาราย่านห้วยขวางในเขตกรุงเทพมหานครล่าสุดมีการตรวจสอบกันด้วยว่าหมอนที่มีการขายกันอยู่นั้นมีสารเคมีปะปนหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามกันกับคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
สวัสดีครับ จะขอมีหมอนยางพาราครับ แบบไหนมั่งอะพี่ อันไหนที่เขาแบบว่า เขาซื้อกันเยอะๆอันนี้ใบนี้ไปเท่าไหร่ โอ้ย800
ร้านขายหมอนยางพาราย่านห้วยขวางกรุงเทพมหานครเป็นร้านที่ทีมล่าความจริงเข้าไปทำทีซื้อหมอนยางพารา โดยทีมงานเลือกแบบตามที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งร้านขายหมอนยางพาราและของที่ระลึกย่านนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนมาหาเลิกซื้อของกัน เสร็จสิ้นจากการซื้อหมอนยางพาราทีมข่าวได้นำหมอนยางพาราที่ซื้อได้ไปตรวจสอบหาสารเคมีชนิดอื่นว่ามีป่าปนอยู่หรือไม่
แต่ว่า
โดยทีมล่าความจริงได้ไปยังห้องทดลองภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อให้อาจารย์ภาควิชาเคมีตรวจสอบให้
อันนี้เป็นผลการวิเคราะห์ตัวอย่างหมอน ยางพารานะครับเขา ระบุว่าทำจากโพลีไอโซพรีนหรือว่าน้ำยางพารา 100% ในช่วงตั้งแต่ 2,000 นะครับเซนติเมตร -1 wave number เนี่ยนะครับ จนถึงประมาณ 500 เนี่ยจะเป็นช่วงของ fingerprint ก็คือลายนิ้วมือของ สารเคมีครับซึ่งตัวโพลีไอโซพรีนที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยมันตรง นะฮะตรงกันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าตัวหมอนยางพาราที่เขาโฆษณาว่าเป็นน้ำยางพารา 100% เนี่ยนะครับก็เป็น โพลีไอโซพรีนจริงๆนะครับก็คือตรงกันเลยนะครับส่วนที่มีข่าวว่าจะมีการผสม กับยางสังเคราะห์ตัวอื่นนะครับ เช่นเขาจะใช้ SBR มาผสมใช่ไหมครับ SBR S ก็คือสไตรีน นะฮะ B ก็คือบิวตาไดอีน R ก็คือ rubber นะครับคือสไตรีนบิวตาไดอีน rubber พวกเนี้ยเอามาผสมเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้ง่ายต่อการขึ้นรูปนะครับก็คือตัว ยางธรรมชาติเนี่ยโดยสมบัติมันเองเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ SBR ก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าการขึ้นรูปของน้ำยางธรรมชาติบริสุทธิ์เนี่ยมันขึ้นยาก นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอายางสังเคราะห์มาผสม
ผลการตรวจสอบครั้งนี้พบว่าหมอนยางพาราใบนี้ไม่มีสารเคมีชนิดอื่นประกอบมากนัก ส่วนใหญ่เป็นยางพาราแท้ 100% สอดคล้องกับข้อมูลการตรวจสอบหมอนยางพาราจากกรมอุตสาหกรรมการยางการยางแห่งประเทศไทยที่ระบุว่าตัวอย่างหมอนยางพาราที่ทีมข่าวนำไปตรวจสอบเป็นยางพาราแท้ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ
มาให้ test มาอะไร
ผู้อำนวยการกลุ่มอุตสาหกรรมการยางการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ถามว่าเราเป็นหน่วยงานเรา test ให้ได้อยู่แล้วว่า
ก่อนหน้านี้
มันมีเนื้อยางเท่าไหร่
มีการตรวจสอบหมอนยางพาราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมอนยางพาราที่ตรวจสอบมักพบหมอนยางพาราแท้ 100% นอกจากนี้ยังมีหมอนเทียมที่ผสมสาร SBR รวมอยู่ด้วย
ก็มีที่เขาจับมาให้ test มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ test ให้ ถามว่าเราเป็นหน่วยงานเรา test ให้ได้อยู่แล้วว่ามันมีเนื้อยางเท่าไหร่ ในเนื้อยางทั้งหมดถ้าคิดเป็นเนื้อยาง 100% มีเนื้อยางพาราทั้ง 100% ไหม หรือมีเนื้อยางพาราแค่60 80 หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรา test ได้เครื่องมือเรา test ได้ปกติเราก็ test ได้อยู่แล้วส่วนใหญ่ตัวหรือว่าบริษัทที่เขาทำหมอนในไทยนะที่ทำหมอนยางพาราเนี่ยเขาก็ส่งตัวอย่างมา test เพื่อเอาแล้วใบรับรองจากเราไปยืนยันว่าของเขาเป็นหมอนที่ใช้ยางพารา 100% นะ
ยาง SBR เป็นยางสังเคราะห์ที่สำคัญและใช้กันแพร่หลายที่สุดในวงการอุตสาหกรรม เนื่องจากยางชนิดนี้ราคาไม่แพงและมีคุณสมบัติที่ง่ายต่อการขึ้นรูปของผลิตภัณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกนำไปผลิตเป็นสายพานพื้นรองเท้าฉนวนหุ้มสายไฟท่อยางผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ บรรจุภัณฑ์อาหาร แม้สาร SBR ที่พบในหมอนยางพาราจะเป็นสารเคมีที่ไม่อันตรายสำหรับผู้บริโภค แต่ผู้อำนวยการกลุ่มอุตสาหกรรมการยางระบุว่าหากผู้บริโภคใช้หมอนที่ไม่มีคุณภาพถือเป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการ นาวินแก้วสุวรรณถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริง NOW26 รายงาน